ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่สองของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่า list เพลงเปิดต้นชั่วโมงนี้มาก็นี่เลย แขกเซอร์ไพรส์ของตันไฟตันวันก่อนนะคะ เพราะว่าบิวกินตรวจเจอสองขีดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วคนก็อาจจะแบบเอ้าแล้วยังไงต่อนะคะ ก็ให้พี่กินเขารักษาสุขภาพต่อไปก่อนนะคะ
ก็
ตอนนี้ก็ต้องพักนะ ก็เลยได้มีนี่เลยค่ะ เจ้าของอันดับหนึ่งของ Playlist of the Week มาค่ะ น้องนนท์นะคะ นนทนนท์กับโต๊ะริมค่ะ เราเริ่มต้นกับเพลงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไปดูคอนเสิร์ตมาช่วงนี้ก็กลับบ้านก็รีบอาบน้ำอาบท่ารักษาสุขภาพเพราะมีอีกหลายคอนเสิร์ตต่อคิวกันนะคะคุณผู้ฟัง
เยอะมาก
คือคอนเสิร์ตแบบแบบดกอะเอาจริงแทบจะเกือบทุก week อะใช้ตังค์กันแทบไม่ทันอะหาเงินกันแทบไม่แบบตัวหมุนเลยอะตอนเนี้ยนะคะ ก็ใครชอบคอนเสิร์ตไหนก็ไปนะคะ ใครที่ชอบคอนเสิร์ตในแนว เก้าสิบ อ่ะซื้อบัตรแล้วก็เตรียมตัวรักษาสุขภาพให้ดีนะว่าทั้งคนที่จะเล่น ทั้งคนที่จะดูเพราะอะไร มันเกิดขึ้นได้แล้วจริง ๆอะก่อนเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งวันอะก็ไปเลยอะ
ถูกครับ
หรือเล่นเสร็จหนึ่งวันก็ไปตามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะก็ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าเมื่อไหร่มีอาการของไข้บอกไม่ได้เลยตอนนี้ว่ามันจะนำมาสู่อะไรป่ะ กักตัวป่ะ ตรวจเอ
ใช่
ที เค ต่อให้ถ้าขีดเดียวแต่ว่าเรามีภาวะที่เสี่ยงและอยู่ใกล้คนที่เขาเพิ่งตรวจพบเจอมาเป็นมากักตัวเอาไว้ก่อนเขาบอก สามถึงห้า วันใช่ไหมให้กักไป
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ หรือการเป็นไข้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นฝีดาษลิงได้ แต่นั่นแปลว่าคุณต้องถามตัวเองด้วยนะว่ามีภาวะของเสี่ยงในการปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวกับใครหรือเปล่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
บางคนอย่างคนที่เป็นคนที่สี่ที่เราเพิ่งเจอที่เป็นผู้หญิง เขาบอกเขาเป็นเพราะว่าเขาไปเที่ยวกลางคืน จริง ๆ การเที่ยวกลางคืนเป็นเส้นทางของการมีโอกาสค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เป็นอาจจะเป็นการของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้ว ถ้ามันมีการป้องกันแต่ผิดพลาดในการป้องกันก็เกิดขึ้นได้ และหรือถ้าไม่ป้องกันเลย โอกาสติดเชื้อระหว่างกัน มันจะมีสูงมากเลยนะ ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ดูแลตัวเองให้มากๆ หน้ากากยังต้องใส่ มือยังต้องล้าง นี่ก็เห็นภาพคอนเสิร์ตหลายคอนเสิร์ต ถ่ายหน้าคอนเสิร์ตนะ เห็นคนยังใส่แมสอยู่นะ บางคนก็คงกังวลนะ
อือฮึ
สนุกก็อยากสนุก
ถูก
อยากตะโกนร้องเพลงนะ แต่ว่าเอ้ยกลับบ้านเดี๋ยวคนที่บ้านจะกังวล ใส่แมสกันเต็มที่ ตอนนี้คนไทยแข็งแรงค่ะ สูดอากาศเป็นเอ่อคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าออกซิเจนแล้ว
อือฮึ
หรือเปล่า
อืม
คุณไปวิ่งที่สวนเป็นไงบ้าง คนถอดแมสเยอะไหม
อ่า ส่วนมากถ้าคนมาวิ่งนะ ก็จะถอดกันเสียส่วนใหญ่ แต่ถ้าคนเดินเขาก็จะใส่แมสกัน
ค่ะ อ๋อ คนเดินก็จะใส่แมสใช่ไหมแต่คนวิ่งก็จะถอดแมสแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่ามันไม่ไหวใช่ไหมมันเหนื่อย
ใช่มันไม่ไหว มันเหนื่อย
และอีกอย่างมันก็มันไม่ได้มีกฎว่าต้องใส่แล้ว มันไม่ได้มีข้อบังคับนั้น
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ส่วนเพลงที่เราไล่เปิดกันหลังจากโต๊ะริมก็จะเป็นกลัวเธอเหงานะคะ คนหรือไมโครเวฟลาลาลอยทักครับ และปิดท้ายที่ถูกคนแล้ว เพราะว่าข้างล่างตรงล็อบบี้ค่ะ มี Happy Birthday เฮียนะคะ
อา ใช่ เฮียเป๊ก
พรุ่งนี้นะคะ
อือฮึ
ก็อ่ะแวะมาถ่ายรูปได้นุชยินดี ให้ใครๆก็ที่รักพี่เป๊กเข้ามาแวะถ่ายรูปได้เลย ยินดีทางเราก็ยินดีเหมือนกัน กินกล้วยฉาบจนเออเขาเรียกว่า วันนั้นนุชเอากล้วยฉาบมาฝาก
ใช่ กล้วยเบรกแตก
เออ โอ้โห เพดานปากเยินเลยค่ะ
<chuckles>
คือไม่ใช่อะไรคือคนเรามันต้องกินแต่พอดีคุณผู้ฟังในทุกอย่างอะแต่พอกินมากเกินไปคำว่ากล้วยเบรกแตกไม่รู้ใครเป็นคนคิดคำนี้ กินจนเพดานปากถลอกอะคุณข่วงเคยเป็นไหมเวลาที่เรากินอะไรมากๆอะล่าสุดช่วงนี้ก็อยู่ๆก็อยากกินบะหมี่เกาหลี
ครับ
กินจนท้องอืดอะ
<chuckles>
กินมากเกินไป คือคนแต่ละคนบางคนกินทุกวันแล้วเขาไม่เป็นไรถูกปะ
ใช่ครับ
แต่กระเพาะบางคนน่ะ กินทุกวันไม่ได้นะ
อือฮึ
ต่อให้อาทิตย์หนึ่งกินสักหนหนึ่งอ่ะบางทีมันอาจจะมากเกินสำหรับบางคนป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ก็ต้องเราเนี่ยเป็นคนรู้ดีที่สุดว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราใช่ไหมเราควรจะสังเกตสุขภาพของเราใช่ป่ะเราจะเข้าใจและนำสิ่งนั้นน่ะ ไปเล่าอาการให้คุณหมอฟัง แต่สิ่งหนึ่งที่นอกจากเล่าให้คุณหมอฟังแล้วเราอย่าไปให้คุณหมอสั่งยาตามเราสั่งนะคะ คุณผู้ฟังเขาอุตส่าห์เรียนหมอ คืออ้อมวันนี้คุยกับใครไม่รู้วันก่อนสองสามวันนี้คุยแล้วมันมีเรื่องอะไรรู้ป่ะ
อือฮึ
เนี่ย สงสารหมอ
อืม
เวลาไปแล้วเราก็คิดตามว่าพฤติกรรมเราเป็นอย่างนั้นปะวะ
อืม
เวลาไปโรงพยาบาล เราจะบอกหมอว่าเราอยากได้ยาอันเนี้ย
อืม
เรามีอาการอย่างเงี้ย ขอยาอันเนี้ย
อืม
เราเป็นอย่างนั้นกันหรือเปล่า ห่วงว่ามีไหมเราว่ามี
มีมีคนมี
คือเราเราไปด้วยธงที่ปักไว้ว่าเราจะเอายาเนี้ย
นี้เท่านั้น อืม
เออ แล้วพอหมอบอกว่ามันจะจ่ายยาเนี้ย มันต้องเป็นอย่างเงี้ย บางทีเราก็จะรู้สึกว่าหมอทำไมไม่จ่ายยานี้
อืม
ก็เข้าใจได้ คือบางทีเราอาจจะ เอ๊ะ เราเคยหาหมอคนนี้แล้วเรากินยาอันนี้แล้วเราหาย
อา
พอเปลี่ยนหมอทำไมไม่ใช่อย่างนี้
เคยชินอืม
แต่ก็อีกนะคะคุณผู้ฟังมันมีความแตกต่างระหว่างไวรัสกับแบคทีเรีย
อืม
ยาบางตัวมันไปไม่ถึงขั้น เอ่อ ไปต้องไปแบคทีเรียก็ไม่ต้องไปกินมัน
ใช่
ก็เล่าอาการหมอให้เต็มที่
อืม
ให้ดีที่สุด และหมอให้ยาอะไรมาก็รับไว้ และถ้าเกิดว่ารักษาไปและดูแล้ว อ้าว มันไม่ดีขึ้น เราก็แค่จำชื่อหมอคนนั้นไว้โน้ตไว้ว่า คุณหมอคนนี้อาจจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ถนัดกับทางเรา อาจจะหาหมอกลับไปคนเดิมที่เราเคยรักษาหาย ไม่ได้บอกว่าหมอไม่เก่งป่ะพี่กวง
อืม
หมอบางคนเก่งสำหรับบางคนแต่เขาอาจจะ
ใช่ครับ
อ่า จริตไม่ต้องกันกับทางเรา
อืม
คือมันก็มีนะ
ใช่
หลายหมอเนี่ย คนนี้บอกเก่ง คนนี้บอกเก่ง แต่กับเราไม่หาย มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่เก่งนะ แต่บางทีจริตไม่ต้องกัน อ่ะ หรือเปล่า
อือฮึ
ก็ลองปรับดูค่ะ ก็ฝากเอาไว้เพราะว่า เออ ก็จริง กลับมาดูที่พฤติกรรมเราด้วย หลายครั้งเราชี้นิ้วว่าคนอื่นน่ะมีปัญหา เราไม่เคยมองว่าปัญหาน่ะเกิดมาจากเรา เพราะอะไร มันยากที่จะยอมรับว่าความผิด หรือไม่ใช่เรียกว่าความผิดก็ได้ บางอย่างที่ไม่ควรกาลเทศะบางอย่าง บางทีเราเนี่ยแหละเป็นคนทำ แต่เรายอมรับยากอ่ะ
อืม
มันเขินอายที่จะยอมรับว่ามันเป็นเพราะฉันนี่นา อะไรอย่างเงี้ย
E F M Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต
เจอกันแน่นอนนะคะสำหรับสามหนุ่ม last one เอ๊ะเมื่อกี้เพิ่งเห็นแวบๆเหมือนใครถ่ายอะไรไปอ่ะเดี๋ยวติดตามกันสำหรับศุกร์นี้ค่ะคุณผู้ฟังไดมอนด์เป็นต่อเจเลอร์มาเจอกันแน่นอนสองทุ่มครึ่งยาวๆไปจนถึงสี่ทุ่มร่วมส่งความฟินโดยสินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย at ซี ไอ เอ็ม บี Personal Loan ค่ะ
E F M Fandom Live.